สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 3 เดือน 9 2566 นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวเย็นกันนะครับ เป็นข่าวลิเวอร์พูลแมนยูแล้วก็ทางด้านของเชลซีสเปอร์นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับข่าวนี้นะ มีข่าวฮาแลนด์ด้วยนะทุกคนครับ แต่เราขอเริ่มกับที่ข่าวเชลซีกันก่อนเลยนะครับ พอสนะครับ ตัดพ้อสิงห์พลาดทีเดียวถึงกับพังเลยนะครับ มาริซิโอ โปเชติโน่นะครับกุนซือเชลซีออกมาตัดพ้อว่าทีมของตนก่อความผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียว และก็ต้องถูกลงโทษจากตรงนั้น ในเกมแพ้ฟอเรสต์คาบ้าน0-1นะครับ ประตูเดียวของเกมนี้มาจากแอนโทนี เอเลงกานะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะมาจากความผิดพลาดของมอยเซส ไกเซโดที่เสียบอลง่ายๆในแดนกลางนะครับ พูดง่ายๆคือจับบอลจังหวะแรกแล้วแบบ จับไม่ดีนะครับ พอสนะครับได้กล่าวนะครับว่าเราผิดหวัง เพราะเราทำทุกอย่างเพื่อพยายามให้ได้ผลการแข่งขันที่แตกต่างออกไป แต่ฟุตบอลคือการห้ามก่อความผิดพลาด และเรามีความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว และก็ต้องจ่ายเพื่อสิ่งนั้น เราสร้างโอกาสได้มากมาย แต่ทำประตูไม่ได้พรีเมียร์ลีกมีการแข่งขันที่สูงมาก ถ้าคุณไม่ทำประตูมันก็ยากที่จะชนะ พวกเขาไม่ได้สร้างโอกาสมากนัก เราเสียประตูเพราะความผิดพลาด น่าผิดหวังเพราะมันเป็นเกมที่ควรจะชนะ แต่เราจำเป็นต้องเฉียบขาดมากกว่านี้เมื่ออยู่หน้าประตู เราทำประตูไม่ได้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ชนะ ขอแสดงความยินดีกับพวกเขา แต่เราผิดหวังเพราะเราไม่สามารถทำลายแนวรับต่ำของพวกเขาได้ก็คือแนวรับลึกๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอ้โหเชลซีเมื่อวานนะครับ ก็ เล่นกันแย่จริงๆนะครับ แล้วไปโดนลูกง่ายๆรายบุคคลด้วยนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับสำหรับแฟนเชลซีทุกคนรวมถึงผมด้วยนะ ก็พักเบรกทีมชาติ 2 สัปดาห์แล้วเรามาเริ่มกันใหม่นะทุกคน มาที่ข่าวแมนยูกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับ เกลเซอร์นะ ดึงเวลาสำเร็จจ่อถอนขายผีแดงนะครับ ตระกูลเกลเซอร์นะครับเล่นเกมประวิงเวลาสำเร็จนะ หลังจากมีรายงานว่าเตรียมถอนตัวจากการขายสโมสร ตามรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมามีรายงานเรื่องการขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมา ต่อเนื่องหลังจากตระกูลเกลเซอร์นะครับเปิดประตูให้กลุ่มทุนที่สนใจ เข้าไปเจรจาเรื่องรายละเอียดและตัวเลข แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การหารือกลับไม่มีความคืบหน้า เพราะเจ้าของสโมสรแมนยูเล่นแง่ในตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนเหลือกลุ่มที่สนใจเพียง2ราย คือกาตาร์และเซอร์จิม แรตคลิฟ แม้ทางซีกยัดชิมนะครับต้อง แม้ทางชีคยัตซิมนะครับของกาตาร์นะพร้อมจ่ายเงินมากกว่า 6,000 ล้านปอนด์ให้เกลเซอร์ตามราคาที่ถูกรายงานก่อนหน้านี้แต่มีเรื่องดังกล่าวไม่เคยใกล้เคียงกับคำว่าบทสรุปสุดท้ายเลยนะครับ ชีคยัตซิมนะครับไม่มีปัญหาในการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงและพร้อมเป็นเจ้าของเบ็ดเสร็จ 100% แต่การเจรจากลับไม่เป็นผลจนลากยาวมาถึงตอนนี้นะล่าสุดนะครับเดลิเมลเผยว่าจากการสอบถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตระกูลเกลเซอร์ ได้ความว่าเจ้าของสโมสรแมนยูเตรียมถอนสถานะและปิดประตูการขายสโมสรอีกครั้ง นอกจากนั้นนะครับชีคยัตซิมและเซอร์แรตคลิฟนะเริ่มหัวเสียกับการที่ท่าทีที่เปลี่ยนไปมาของเกลเซอร์แถมมีรายงานความต้องการของสองพี่น้องเพิ่มขึ้นไปเป็น 10,000 ล้านปอนด์นะครับ ฝั่งเกลเซอร์นะครับที่โดนแฟนบอลผีแดงประท้วงและโจมตีอย่างหนักนะครับมานานหลายปีและรุนแรงมากขึ้นในช่วง 1-2 หลังสุดไม่ได้กระทบกระทานหรือใส่ใจคำด่าทอใดๆเพราะเดลิเมลนะครับระบุว่าเจ้าของสโมสรไม่เคยสนใจท่าทีหรือข้อความที่แฟนบอลพยายามเสนอผ่านสื่อแม้แต่น้อยนะครับก็โอ้โห บทสรุปสุดท้ายน่าจะไม่ขายนะส่วนตัวผมว่าอย่างนั้นนะครับก็โอ้โหถือว่าเป็นข่าวร้ายของแฟนของแฟนแมนยูนะครับก็คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับ มาที่ข่าวโซฟิยานอาราบัตกันบ้างนะครับคาดอาราบัตนะครับเปิดตัวกับผีจันนี้นะครับ โซฟิยานอาราบัตนะครับมีแนวโน้มเปิดตัวผ่านโซเชียลมีเดียของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันจันทร์นี้ แมนยูนะครับยืนยันช่วงดึกวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าสโมสรตกลงยืมตัวอาราบัตมาจากฟิออสำเร็จซึ่งทันเส้นตายก่อนที่ตลาดซื้อขายของพรีเมียร์ลีกจะปิดตัวลง จากนั้นนะครับกองกลางชาวโมร็อกโกเพิ่งเดินทางออกจากอิตาลีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทำให้สื่ออังกฤษคาดหมายว่าสโมสรมีแผนเปิดตัวอย่างเป็นทางการต้นสัปดาห์หน้า ทั้งนี้นะครับผีแดงมีคิวออกไปเยือนอาร์เซนอลวันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับทำให้ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการเปิดตัวอัมราบัตซึ่งแนวโน้มน่าจะมีขึ้นหลังเกมที่เอมิเรตสเตเดียม กรณีดังกล่าวนะครับสืบต่อเนื่องจากสื่ออังกฤษเชื่อว่าแมนยูนะครับอยากสร้างกระแสในแง่บวกผ่านโซเชียลมีเดียหลังโดนแฟนบอลถล่มกรณีเมสันกรีนวูดก่อนหน้านี้ ทีมงานสโมสรยังเชื่ออีกนะครับว่าอัมราบัตจะช่วยให้บรรยากาศในโซเชียลมีเดียของทีมนั้นดีขึ้นเพราะที่ผ่านมาหลายคนแสดงความคิดเห็นถึงความต้องการกองกลางวัย 27 ปีอย่างมากนะครับก็น่าจะเปิดตัวหลังเกมที่ดวลกับอาร์เซนอลเสร็จนะครับสำหรับแมนยูคืนนี้นะแล้วผมก็จะดูเหมือนกันครับสำหรับแมนยูกับอาร์เซนอลคืนนี้นะครับน่าจะเดือดพอสมควรนะ มาที่ข่าวแมนยูกันต่อเนื่องเลยนะครับผีนะครับประกาศเบอร์เสื้อแข่งใหม่ฮอยลุนโน 21 โน 11นะครับขออภัย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประกาศหมายเลขเสื้อของบรรดานักเตะใหม่ลัสมุทฮอยลุนจะใช้เบอร์ 11 ในซีซั่น 2023-2024 นะ เว็บไซต์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันหมายเลขของนักเตะใหม่อย่างฮอยลุน อันตายบายินเดียเซคิโอเลกิลอนเว้นเพียงโซฟิยานอาราบัตจะยืนยันหลังการลงทะเบียนให้เรียบร้อยเสียก่อน ฮอยลุนนะครับศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กนะครับจะใช้เบอร์ 11 ที่เพิ่งถูกถอนจากเมสันกินวูดกองหน้าดาวรุ่งที่หมดอนาคตกับสโมสรไปแล้วนะครับ และปล่อยให้เคตาเฟ่นะครับยืมใช้งานในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ บายินเดียนะครับจะเข้ามาสวมหมายเลข1ที่เคยเป็นของดาวิด DKR ขณะที่เลกิลอนนะครับแบ็กซ้ายที่ยืมมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์จะใช้เบอร์ 15 ที่เคยเป็นของมาเซลซาบิเซอร์กองกลางที่ยืมมาจากซีซั่นก่อน ด้านจอห์นนี่อีแวนนะครับที่เซ็นสัญญาและระยะสั้น 1 ปีนะจะใส่เบอร์ 35 เหลือเพียงอัมราบัตที่ยังไม่มีการยืนยันเพียงคนเดียวแต่คาดว่าน่าจะรับหมายเลข 4 ไปครอบครอง นอกจากนี้แล้วนะครับอาเลฮันโด กานาโชนะปีกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนนะก็เปลี่ยนหมายเลขเช่นกันนะครับ จาก 49 นะครับมาใช้ 17 ที่ว่างลงหลังจากการย้ายไปของเฟร็ดนะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับฮอยลุนกองหน้าแล้วก็คืนนี้ก็น่าจะมีลุ้นเป็นตัวสำรองนะครับสำหรับรัสมุสฮอยลุนนะครับก็รอดูนะว่าฟอร์มจะเป็นยังไงถ้าได้ลงจริงๆนะครับ มาที่ข่าว ไก่กันบ้างนะครับกาลานะครับเฮลโลเซลโซไม่สนร่วมงานนะ กาลาตาสลายนะครับต้องล้มเลิกการดึงตัวโจวานี่โลเซลโซร่วมทีมเนื่องจากนักเตะไม่สนใจย้ายไปลีกตุรกีนะ ทีมดำของตุรกีนะครับให้ความสนใจ และต้องการกองกลางวัย 27 ปีตั้งแต่ตลาดซื้อขายหน้าร้อนปีนี้เปิดตัวกันนั้นจากการเจรจาทั้งกับไก่ได้ทองหรือนักเตะก็ไม่มีความคืบหน้า ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับรายงานว่าแม้มีความพยายามจากทางกาลาตาสลายอีกครั้งแต่เรื่องดังกล่าวนะครับต้องยุติลงเพราะนักเตะไม่มีความสนใจที่จะไปทำงานด้วยนะ รวมถึงไก่ได้ทองนะครับ ที่ไม่มีโอกาสและก็ไม่มีการให้เจรจาหรือไปยังขั้นตอนถัดไปเพราะรายงานระบุว่าปอสเตโกคูอยากเก็บมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินาไว้ในทีมของตนเอง ส่งผลให้ตอนนี้นะครับความพยายามของกาลาตาสลายนะครับล้มเหลวหลังจากนี้ทีมดังตุรกีจะมองหาทางเลือกรายอื่นต่อไปเพราะตลาดซื้อขายยังคงเปิดจนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้นะครับ ทางด้านของโลเซโซนะครับยังถูกมองเป็นขุมกำลังของไก่เดทองในซีซั่นโดยฤดูกาลล่าสุดนะครับถูกส่งไปให้บียาเรอัลนะครับยืมใช้งานนะครับก็ประมาณนั้นนะครับโรมาโน่รายงานแล้วนะว่าไม่น่าจะได้นะครับสำหรับกาลาตาสลายนะครับผู้ผิดขออภัยนะทุกคนชื่อแบบยาวมากนะครับ มาที่พอสเตโกคูนะครับอวยซอนนะครับโคตรเด่นนะ แอนพอสเตโกคูนะครับ กุนซือสเปอร์ครับออกมายกย่องซอนฮึงมินกองหน้ากัปตันทีมที่ตะบันแฮตทริกในเกมบุกถล่มเบิร์นลี่5-2นะครับว่ามีความโดดเด่นทุกภาคส่วนนะ พอสเตโกคูนะครับพูดว่าเราได้รับการทดสอบหลังจากมีสกอร์ตามหลัง เรารู้ดีว่าเบิร์นลี่จะเข้าหาเราและบีบกดดันผมชอบวิธีการเล่นของเขาจัดการกับเรื่องเหล่านั้นเราสงบทำงานหนักมากเราใส่เกียร์มากขึ้นในครึ่งแรกและคว้าโอกาสของเราได้ เราเติบโตในเกมและเมื่อคุณตามหลังมันก็มี 2-3 วิธีที่แตกต่างที่จะทำมันเป็นเกมเยือนที่ 3 ของเราจาก 4 นัดในลีกและผมชอบวิธีที่พวกเขารับมือกับงานนี้มาก ซอนฮึงมินนะครับโดดเด่นมากเขาเป็นผู้นำที่โดดเด่นด้วยวิธีการเล่นเขานำเสนอตัวเองในทุกๆวันในการซ้อมและเขายังเป็นผู้นำของเราในวันนี้จากนั้นเขาก็มีคุณภาพในการคว้าโอกาสของเขาผมยินดีกับเขามากๆเจมส์แมดิสันก็ดีเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นพลังสร้างสรรค์โอกาสของเราเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพและเป็นคนที่มีคุณภาพเสมอนะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ หลังเกมของพ่อเตกูคูนะครับที่กล่าวถึงนักเตะสเปอร์นะ มาปิดท้ายกันที่ปีศาจจอมมันบูของเรานะครับเป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมนะ ฮาแลนด์นะครับยันยังกระหายเหมือนเดิมนะครับโอ้โหนี่คุณฮาแลนด์คุณยิงแฮตทริกยิงแบบจนเบื่อตีนยิงแบบจนเจ็บตีนยังกระหายเลยครับเนี่ย เซลๆนะครับเซลๆนะ เอลิงเบลฮาแลนด์นะครับยืนยันว่าตนเองยังมีความกระหายเต็มที่เหมือนเดิมแม้จะเพิ่งผ่านฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จสูงสุดมาหลังตะบันแฮตทริกช่วยแมนซิตี้ถล่มฟูแล่ม5-1 ฮาแลนด์นะครับกล่าวว่ามันเริ่มต้นแบบสะเพร่าเล็กน้อยแต่เราจบมันด้วยดีเป็นชัยชนะที่สำคัญ เราเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติด้วยการชนะ4จาก4เกม มันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดี ทุกๆปีของสโมสรก็เป็นแบบนี้แหละเราออกสตาร์ทช้านิดหน่อยและสะเพร่านิดหน่อยเพราะเราต้องเล่นจนเกมสุดท้ายก็คือของทุกฤดูกาลนั่นเองนะครับเพราะเราเป็นสโมสรที่ดีที่สุดมันก็แบบนี้แหละเราจะดีขึ้นเรื่อยๆจากที่นี่ เมื่อถูกถามถึงการที่เขาทำแฮตทริกใส่ฟูแล่มฮาแลนด์กล่าวว่านะครับ ผมกลับมาแล้วไม่ได้มีปัญหาสำหรับผมผมยังกระหายอยู่เสมอมันเป็นฤดูกาลใหม่และผมก็พร้อมสำหรับเขา เมื่อถูกถามว่าทีมต้องการเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหรือไม่เนื่องจากพวกเขากำลังทำผลงานได้ดีโดยที่ไม่มีกุนซือชาวสเปนคุมทัพอยู่ข้างสนามหัวหอกนอร์เวย์ยังตอบว่ามันเป็นคำถามที่ดีผมคิดว่าเขาคิดถึงเราบางครั้งเราก็คิดถึงเขาเช่นกันดังนั้นเราจึงตั้งตาคอยที่จะเล่นกับเขากลับมานะครับ ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีเยี่ยมกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเพราะว่าลูกทีมก็คิดถึง เจ้านายก็คิดถึงลูกทีมเหมือนกันนะครับก็ประมาณนั้นครับสำหรับข่าวเย็นวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับวันนี้มีแมนยูนะครับเจออาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับอย่าลืมไปดูเกมนี้กันนะครับซึ่งผมจะเป็นคนหนึ่งที่ ดูเหมือนกันนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับตอนนี้น่าจะถึงประมาณ235 sub แล้วปะคลิปที่แล้วผมพูดผิดนะทุกคนครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามหน่อยนะครับทุกคนขอลาไปก่อนนะคันปากฟุตบอล สวัสดีครับบ๊ายบาย